รู้หรือไม่ โลกเคยมีฤดูหนาวนิวเคลียร์มาก่อน ทุกวันนี้เมื่อได้ยินคำว่าฤดูหนาวนิวเคลียร์ หลายคนอาจนึกถึงภาพหลังสงคราม เมืองพังทลาย ควันไฟคลุ้งท้องฟ้า และโลกที่เย็นยะเยือก จนสิ่งมีชีวิตแทบไม่เหลือ แต่ความจริงแล้ว โลกของเราเคยมีฤดูหนาวลักษณะนี้จริง เพียงแต่มันไม่ได้เกิดจากสงครามหรืออาวุธนิวเคลียร์ แต่มาจากธรรมชาติที่รุนแรงยิ่งกว่าระเบิดใด ๆ ที่มนุษย์เคยสร้างมา จุดเริ่มต้น วันที่โลกทั้งใบมืดลง เมื่อราว 66 ล้านปีก่อน ดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ พุ่งชนโลกบริเวณคาบสมุทรยูกาตันของประเทศเม็กซิโก แรงระเบิดนั้นมีพลังเทียบเท่าระเบิดนิวเคลียร์นับพันลูกระเบิดพร้อมกัน การชนครั้งนั้นเกิดเสียงดังก้องไปทั่วจักรวาล ฝุ่น เถ้าถ่านและเศษหินปูนจำนวนมหาศาล ถูกพ่นขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ จนปกคลุมโลกทั้งใบไม่ให้แสงอาทิตย์ส่องถึงพื้นดิน แสงหายไป อุณหภูมิโลกลดลงเฉียบพลัน และนี่เองคือฤดูหนาวนิวเคลียร์ตามธรรมชาติที่แท้จริงครั้งแรกของโลก ความตายของยุคไดโนเสาร์ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า หลังการชนครั้งนั้น อุณหภูมิโลกลดลงมากกว่า 15 องศาในเวลาไม่กี่เดือน พืชพันธุ์ที่ต้องอาศัยแสงสว่างเริ่มตาย สัตว์กินพืชขาดอาหาร และสัตว์กินเนื้อก็ไม่มีอะไรให้ล่า ภายในเวลาไม่ถึง 1 ปี สิ่งมีชีวิตบนโลกสูญพันธุ์ไปกว่า 75% รวมถึงสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น คือไดโนเสาร์ นี่คือเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของโลก จากดาวเคราะห์ที่เคยอบอุ่น กลายเป็นโลกเย็นแข็งคล้ายฤดูหนาวที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทำไมถึงเรียกว่าฤดูหนาวนิวเคลียร์ คำว่าฤดูหนาวนิวเคลียร์เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 20 เมื่อมนุษย์เริ่มทดลองระเบิดนิวเคลียร์ นักวิทยาศาสตร์พบว่าหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ เขม่าวควันจากการเผาไหม้เมืองใหญ่จะลอยสูงขึ้นหลายกิโลเมตร และปกคลุมโลกได้ยาวนานถึงหลายเดือนถึงหลายปี อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกอาจลดลงกว่า 20 องศาเซลเซียส แสงอาทิตย์ลดลงถึง 70% การเกษตรจะหยุดชะงักทันที นั่นหมายถึงการล่มสลายของอารยธรรมมนุษย์ ดังนั้น ฤดูหนาวนิวเคลียร์จึงเป็นคำเปรียบเทียบถึงภัยพิบัติที่ธรรมชาติได้แสดงให้เราเห็นมาแล้ว และเป็นคำเตือนว่าถ้ามนุษย์ไม่หยุดทำลายกันเอง เราก็อาจสร้างซ้ำสิ่งที่ธรรมชาติทำไปแล้วในอดีต ร่องรอยจากอดีตที่ยังหลงเหลือ หลักฐานของเหตุการณ์ครั้งนั้นยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ นักธรณีวิทยาค้นพบชั้นหินอิริเดียม ซึ่งเป็นโลหะหายากที่มักพบในอุกกาบาต อยู่ทั่วโลกในชั้นหินที่มีอายุประมาณ 66 ล้านปี และที่หลุมอุกกาบาตขนาดยักษ์ชื่อว่าชิกซูลุปไครเทอร์ มีร่องรอยของแรงกระแทกมหาศาล เชื่อกันว่าเป็นจุดที่โลกเปลี่ยนยุคจากไดโนเสาร์มาสู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แม้จะเป็นหายนะ แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการใหม่ เพราะหลังจากนั้นไม่นาน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเริ่มเพิ่มจำนวน และสุดท้าย มนุษย์ก็ถือกำเนิดขึ้นมาจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นเอง โลกเคยมีหนาวจนหยุดหายใจมากกว่าหนึ่งครั้ง นอกจากเหตุการณ์ดาวชนโลก ประวัติศาสตร์ของโลกยังบันทึกฤดูหนาวสุดขั้วไว้อีกหลายครั้ง ช่วงหนึ่งเมื่อกว่า 700 ล้านปีก่อน โลกทั้งใบเคยถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งเกือบทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์เรียกยุคนั้นว่า Snowball Earth โลกหิมะลูกบอลยักษ์ ทะเลกลายเป็นน้ำแข็ง มหาสมุทรหยุดไหลเวียน อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกอาจต่ำกว่าลบ 50 องศาเซลเซียส แต่ถึงอย่างนั้น สิ่งมีชีวิตเล็กๆ บางชนิดยังรอดอยู่ในทะเลลึก และวิวัฒนาการต่อมาเป็นสิ่งมีชีวิตซับซ้อนในที่สุด การทดลองจำลองฤดูหนาวนิวเคลียร์ ในยุคสงครามเย็น นักวิทยาศาสตร์จากสหรัฐและโซเวียตได้ทดลองจำลองเหตุการณ์ฤดูหนาวนิวเคลียร์ด้วยแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ ผลลัพธ์ชี้ว่า หากมีการยิงระเบิดนิวเคลียร์กว่า 100 ลูกขึ้นไป เขม่าวควันจากการเผาไหม้เมืองใหญ่จะลอยสูงขึ้นหลายกิโลเมตร และปกคลุมโลกได้ยาวนานถึงหลายเดือนถึงหลายปี อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกอาจลดลงกว่า 20 องศาเซลเซียส แสงอาทิตย์ลดลงถึง 70% การเกษตรจะหยุดชะงัดทันที นั่นหมายถึงการล่มสลายของอารยธรรมมนุษย์ บทเรียนจากอดีต ฤดูหนาวนิวเคลียร์ในอดีตธรรมชาติสร้างขึ้น แต่ครั้งหน้า มันอาจเป็นฝีมือของมนุษย์เอง ประวัติศาสตร์กำลังเตือนเราว่า แสงอาทิตย์ไม่ใช่สิ่งที่เราจะมีอยู่ตลอดไป เมื่อฝุ่นควันปกคลุมฟ้า โลกก็พร้อมจะปิดไฟทุกเมื่อ ทุกครั้งที่โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ชีวิตจะสูญเสีย แต่ก็เกิดการเริ่มต้นใหม่เสมอ คำถามคือ ถ้าฤดูหนาวครั้งใหม่มาถึงจากฝีมือเรา เราจะยังมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่หรือไม่ บทสรุป ฤดูหนาวนิวเคลียร์ธรรมชาติเกิดเมื่อดาวเคราะห์น้อยชนโลก 66 ล้านปีก่อน ฝุ่นควันปกคลุมชั้นบรรยากาศจนแสงอาทิตย์ส่องไม่ถึง ไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิต 75% สูญพันธุ์ โลกเคยมีช่วงเวลาที่หนาวสุดขั้วอีกหลายครั้ง เช่น Snowball Earth หากเกิดสงครามนิวเคลียร์จริง ผลลัพธ์อาจเหมือนหายนะในอดีต แม้เหตุการณ์จะผ่านมาแล้วหลายสิบล้านปี แต่ฤดูหนาวนิวเคลียร์คือคำเตือนที่ยังสดใหม่ เพราะมนุษย์อาจเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียว ที่มีพลังพอจะทำลายโลก และสร้างมันขึ้นใหม่ได้ในเวลาเดียวกัน